บุยครับพี่น้องครับนี่ สำหรับไก่ทองคำ89ของเราครับผมนี่ อายุได้12มือครับพี่น้องครับนี่ปุ้ยเป็นตาสอนให้เนาะครับนี่เนาะ ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ที่มีชื่อว่า แฮปปี้การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับเอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮามาอยู่กันหมองนี้ครับผมนี่ นาแซงครับผมบ้านเชียงเหียนครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับนี่เนาะ หลังจากที่คลิปก่อนนะครับได้มีโอกาสนะครับมาส่งเขาเพิ่นเนาะหลังจากนั้นนะครับเพิ่นก็ได้ทำการหว่านนะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับรายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรครับไปพบกับเจ้าของนาเพิ่นเลยครับผมเอาครับสวัสดีครับไอ้ไส้ครับไอ้โจครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับอุ้ยนี่แหละครับบอกว่าศิลปินโจเนาะครับนี่เนาะเพิ่นมีอาชีพเป็นศิลปินครับพี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดนาปังเนาะ อาชีพศิลปินกับการเฮ็ดนาปังนี่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรไอ้โจ
มันก็ต่างกันอยู่ครับแต่ว่าความสุขเกิดได้คือกันครับ
ลักษณะของงานนี่ต่างกันวันเถาะ
ครับผมงานต่าง
แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันนี่สิ่งที่ได้คือกันนี่ก็คือความสุขวันเถาะ
ความสุขความที่ว่าเฮามักครับสำบาย
บุ้ย เออ
ที่ว่ามักแบบปลอดโปร่งจะมาทุ่งนาเฮาคือว่าปลอดโปร่งครับ
เออ
ความสุขของศิลปะคือว่าอยู่กับที่ครับแต่ว่ามาทุ่งนาก็เห็นโลกเห็นกว้างเห็นต้นไม้ทุกอย่างครับมันก็เลยว่า
เออ เออเออ
เฮ็ดให้เฮาสมองสดชื่นครับมีความสุขครับ
เออสรุปเรามันคือความสุขคือกันเนาะ
ครับผม
โอ้ครับผมป้าดเป็นคำตอบจากศิลปินของเฮาเนาะ เอาเว้าใจให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับได้รับฟังกันนะครับสำหรับปีนี้นะครับไอโจเพิ่นเอาจริงนะครับ ในการเฮ็ดนาปังเนาะครับเนาะหลังจากที่เพิ่นเฮ็ดนาปีมาหลายปี แล้วนะครับสำหรับนาปังปีนี้เป็นปีแรกนะครับก็เลยเอาไก่ทองคำ89ไม่เพิ่นไปใส่นะครับนี่เนาะ เอาก็เลยอยากสิสอบถามไอ้โจครับในการเฮ็ดนาปังปีนี้นะครับเจ้าเฮ็ดจักไรไอ้โจ
เฮ็ดทั้งหมด15ไร่ครับ
15ไร่เนาะ
ครับผม
แล้วก็เฮ็ดบ่พร้อมกันปานใดห่างกันมือสองมือเนาะ
ครับผมบ่เกิน3มื้อครับ
เออ
บ่เกิน3มื้อ
เนื่องจากว่า
ระบบน้ำครับ
ระบบน้ำแน่เรื่องของการไถแน่เนาะส่วนแปลงแถววานก่อนนะครับนี่เนาะไอ้โจ
ครับ
จักไรนี่แปลงเจ้าวานก่อนนี่
แปลงนี้ทั้งหมด2ไร่ครับ
2ไร่
ครับผม
เอ
ชุดแรก2ไร่
อเจ้าวานได้จักมือแล้วสำหรับไก่ทองคำเฮานี่
ผมว่าได้ทั้งหมด แต่แปลงนี้ได้รวมแล้วมื้อนี้ฮอดมื้อนี้ครับได้12มื้อแล้วครับ
ได้12มื้อแล้ว
ครับผม
อีก 2-3 มื้อนะครับ เจ้าก็สิเอาน้ำเข้าแล้วก็สิว่านปุ๋ยตัวนี้เอาเสียงเคียงสูบน้ำอยู่นี่นี่เจ้ากำลังสูบน้ำแม่นบ่
ครับผมสูบน้ำอยู่ครับ
เออครับผมเอาครับเว้าใจพ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับได้รับฟังกันนะครับสำหรับ ข้าวไก่ทองคำ89นะครับเป็นข้าวที่มีอายุสั้นนะครับอายุ3เดือน90มื้อไอ้โจ ดังนั้นมื้อที่15นี่เจ้าต้องหว่านปุ๋ยเด้ หว่านปุ๋ย สูตรแตกกอรอบแรกเนาะเอาจังเฮามาเว้าจากันอีกเที่ยนึงนะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็กำลังสูบน้ำใส่เข่าอยู่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาเยี่ยมยามอ้ายชายเพิ่นนะครับก็เลยอยากสิสอบถามไอ้โจ ว่าในการเฮ็ดเนี่ยเป็นจังไงเนี่ยเกิดดีบ่
ครับผมก็เพิ่งลองครั้งแรกครับไก่ทองคำครับรู้สึกว่านี่มันได้ผลครับ
ได้ผลคือลักษณะแบบไหน
มันถือครับว่า ได้ผลหมายความว่าหนึ่ง ในการ เฮ็ดให้มันงอก ในการเอามาหว่านครับจังหวะของมันในการปั่นกันอย่างทุกอย่างนี่คือว่ามันกับ
มันลงโต
ลงตัวครับเขาอากาศบ้านเฮาพอดีเลยครับ
แล้วก็เรื่องของการเกิดเป็นจังไดเนี่ยไอ้โจนี่
ดีครับ ก็รู้สึกว่าแตกดีมากๆเลยครับนะครับ
ปาดเบิ่งเนี่ยพี่น้องครับนี่เห็นบ่
ลำต้นนี่คือว่า
เบิ่งแน่นี่เบิ่งกันชัดๆ
แข็งแรงมากเลยครับ ลำต้นนี่แข็งแรงสุดเลยครับ
ครับผม
แข็งแรงมากเลยครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเบิ่งพี่น้องครับนี่
มัน ยืดโตไว้ครับมันดีดโตไว้ครับนี่สังเกตเบิ่ง
เดี๋ยวไปทางไหนเป็นแต่สอนให้ครับนี่
พอแตกปุ๊บมันแตกตีโตเลยครับนี่ครับแม่นๆ ครับผม
ครับผมครับนี่เนาะ
แต่ไว้ได้งามอยู่ครับรู้สึกว่าสิ่งงามครับ
แตกไว้แล้วก็เกิดดีวันเถาะงอกดี
แล้วก็เห็นแม่มาเห็นแม่เห็นมา70 ปีกับเพิ่งเห็นเขาตานี่นะครับเงากับหมู่
โอ้คุณยายหงวนเนาะ
ครับผม
<laughs> เราเฮ็ดหน้าแปลงนี่มา70 ปีแล้ว
ครับผม
เราก็ว่าเพิ่งเห็นนี่ละว่าซั่นว่าเนาะ
แม่นตานี่นะครับตาแรกของชีวิตเรามั้ง้
โอ ซึ่งเบิ่งแล้วเป็นความหวังของเราวันเถาะ
ครับผม
เบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับนี่เนาะ
แล้วก็ว่ามันต้นสูงต้นไงต้นเงา
นี่ล่ะคุณสมบัติของไก่ทองคำ89เฮาเนาะ
เต็มที่ของมัน ครับผม
เอาส่วนรายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมสิได้มีโอกาสนะครับมาเยี่ยมยามไอโจนะครับ หรือว่าศิลปินโจของเฮานะครับเป็นศิลปินแต่ว่ามาเฮ็ดนาปรังเนาะรายละเอียดต่างๆนะครับเฮาคอยมาเว้าจากันเนาะไอโจเนาะ
ครับผม
เอาครับสำหรับวันนี้ครับขอขอบพระคุณไอโจศิลปินโจเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับผมขอบพระคุณคร
ขอบคุณครับ
ับครับผมครับ เอาครับพี่น้องครับนี่เฮามาเบิ่งท้ายสุดนะครับสำหรับไก่ทองคำ89เราครับผมนี่ บุ้ยเกิดพร้อมกันลบศพเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งลักษณะประจำพันธุ์นะครับของไก่ทองคำ89นะครับผม มีลักษณะลำต้นใหญ่แข็งแรงนะครับแล้วก็แตกกอได้ดีนะครับเนาะ ที่สำคัญที่สุดนะครับนั่นก็คือเรื่องของห่วงครับผมเป็นข้าวที่โชรวงครับพี่น้อง เม็ดใหญ่เม็ดยาวนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือ ผลผลิตต่อไร่สูงครับพี่น้องครับนี่เนาะตอนนี้ยังเป็นต้นน้อยๆอยู่ครับพ่อพี่น้องก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับผม ส่วนนะครับการเจริญเติบโตนะครับรวมไปถึงเรื่องของการออกห่วงนะครับ เราจึงมาเบิ่งกันอีกเนาะสำหรับ ไก่ทองคำ89นะครับผม เอานี่ครับพี่น้องครับนี่บุ้ยบรรยากาศนะครับสำหรับแรงมื้อนี้เนาะกับไอโจ กับไอไส้ทีมงานเนาะผู้น่าเสียงวาวดื้อตึมตื้อตึมอยู่ครับบรรยากาศเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับ31 ธันวาคม 2564 แทนที่ไอโจกับทีมงานนี่ เราสิไปฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับแต่ว่า ลาวบอกว่ามีความสุขที่สุดนะครับ ก็คือการมาสูบน้ำใส่ข้าวเนาะ เอาจังใดก็ฝากพี่น้องป้องปายนะครับ ในการติดตามกันแล้วกันนะครับ ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับผม เอาครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม อุ้ย เป็นตาสอนให้ครับพี่น้องครับนี่